คู่ชีวิตที่อยู่แล้วรวยทั้งบุญและทรัพย์ เคยเจอไหมคะ คู่รักบางคู่ไม่ได้มีอะไรมาก แต่เขาอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ แต่บางคู่เริ่มต้นก็ดีมีเงินพร้อม แต่ยิ่งอยู่นานยิ่งชีวิตพัง คำถามคืออะไรทำให้อยู่แล้วรวย รวยแค่ทรัพย์ หรือรวยเพราะมีบุญร่วมกันจริงๆ ข้อที่หนึ่งรวยจริงไม่ใช่แค่มีเงิน รวยในธรรมะไม่ใช่แค่เงินในบัญชี แต่คือความสมบูรณ์ทั้งกายและใจและบุญ หลายคนเข้าใจว่าคู่ที่อยู่แล้วรวยคือคู่ที่มีเงิน แต่เงินซื้อได้แค่ของซื้อได้ ไม่ได้ซื้อความสุขใจค่ะ คู่ที่อยู่แล้วรวยต้องรวยใจก่อน เพราะใจที่ดีจะนำทางให้รวยทรัพย์และรวยธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี แปลว่า แม้จะมีเงิน แต่ถ้าไม่มีความสงบ ก็ไม่ได้เรียกว่ารวยแท้ ข้อที่สอง คู่ที่รวย เพราะสร้างกันไม่ใช่แค่รอ คู่ที่ช่วยกัน ขยันในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่คนหนึ่งตั้งใจ อีกคนหนึ่งดึงลง คนหนึ่งประหยัด อีกคนใช้ไม่ยั้ง คู่ที่อยู่แล้วรวย คือคนที่ตั้งใจสร้าง ไม่ใช่รอให้ฟ้าประทาน คู่ที่ไม่ตัดกำลังกัน คนเราจะเดินไกลต้องมีแรงใจ ถ้ามีคู่ชีวิตที่ชอบพูดว่า ทำไปก็เท่านั้น จะรวยได้ยังไง มันคือการเอากรรไกรตัดปีกของกันและกันค่ะ คู่ที่คิดบวกสร้างบวก คนขี้บ่นอยู่ด้วยแล้วหมดพลัง แต่คนคิดบวกอยู่ด้วยแล้วเหมือนได้เติมพลัง คู่ชีวิตที่อยู่แล้วรวย ต้องเสริมพลัง ไม่ใช่ดูดพลังค่ะ ข้อที่สาม รวยด้วยบุญร่วมกัน เงินหามาได้ด้วยแรง แต่บุญต้องสร้างด้วยใจ คู่ที่เคยทำบุญร่วมกันมาในอดีตชาติ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คนเราไม่ได้พบกันเพราะบังเอิญ แต่เพราะเคยสร้างเหตุร่วมกัน จึงมีบุพเพสันนิวาส คู่ที่สร้างด้วยกันในชาตินี้ จะกลายเป็นกำลังผลักดันให้เจริญ ไปวัดด้วยกัน ถวายทานด้วยกัน นั่งสมาธิด้วยกัน ใจที่ฝึกให้สงบด้วยกัน จะนำพาให้เห็นปัญหาร่วมกันอย่างสว่างค่ะ คู่ที่แบ่งปันแม้มีไม่มาก คนที่ยิ่งให้จะยิ่งได้รับ ไม่ใช่แค่ในทรัพย์ แต่อยู่แล้วอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วรู้คุณกันค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดให้ทานด้วยศรัทธา ผลแห่งทานย่อมยิ่งใหญ่ ข้อที่สี่ รวยเพราะมีเป้าหมายทั้งทางโลกและทางธรรม รวยเงินแต่ไม่ลืมธรรม มีเงินล้านแต่ยังรักษาศีลได้ มีรายได้แต่ไม่ลืมใจ คู่ที่มองไกลกว่าทรัพย์ คิดถึงอนาคต คิดถึงความตาย คิดถึงธรรม ไม่ใช่แค่เอาเงินไปเที่ยวเล่น แต่ใช้มันสร้างอนาคตสร้างบุญร่วมกัน เป้าหมายชีวิตไม่ใช่แค่มั่งมี แต่คือเบาสบายใจ คู่ที่อยู่แล้วรวย ต้องรู้ว่าแม้มีมากก็ยังรู้จักพอ แม้มีน้อยก็ยังแบ่งปันได้ คู่ที่อยู่แล้วรวยไม่ใช่เรื่องฟ้าลิขิต ชีวิตคู่จะอยู่แล้วรวยหรือไม่ไม่ใช่โชค แต่คือการเลือก การสร้างและการร่วมทางด้วยใจที่ดีค่ะ ไม่ใช่โชค แต่คือการเลือก หลายคนเชื่อว่าการได้เจอคู่ชีวิตที่ดีเป็นเรื่องของดวง แต่แท้จริงแล้วเรามีส่วนเลือกทั้งโดยไม่รู้ตัว และรู้ตัว เราเลือกได้ว่าจะรักแบบมีสติ หรือหลงเพราะอารมณ์ เราเลือกได้ว่าจะอยู่กับคนที่ส่งเสริมเราหรือฉุดเราลง ชีวิตคู่ไม่ใช่สิ่งที่ฟ้าบันดาล แต่คือสิ่งที่เราเลือกด้วยปัญญาหรือด้วยกิเลส ไม่ใช่แค่ได้มา แต่คือการสร้าง แม้ได้คู่ดีมา แต่ถ้าไม่ช่วยกันสร้างก็พังได้เช่นกัน การอยู่แล้วรวยไม่ได้เกิดจากการมีมาก่อน แต่เกิดจากความตั้งใจจะสร้างสิ่งดีๆด้วยกัน สร้างความเข้าใจ สร้างความอดทน สร้างเป้าหมายร่วมกัน ไม่มีคู่ไหนที่สมบูรณ์แบบแต่แรกหรอกค่ะ ทุกคู่ต้องสร้างและขัดเกลา เหมือนทองที่ต้องผ่านไฟจึงจะงาม ไม่ใช่เดินคนเดียว แต่คือการร่วมทาง คู่ที่อยู่แล้วรวย ไม่ใช่คนที่พาเราหนีจากปัญหา แต่คือคนที่เดินผ่านปัญหาไปด้วยกัน ความสำเร็จในชีวิตคู่ไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่งเก่ง แต่เกิดจากสองคนที่ไม่ยอมปล่อยมือกัน ชีวิตคู่คือการเดินร่วมทาง บางช่วงต้องช้าลงเพื่อรอ บางช่วงต้องผลักดันกันให้กล้า ถ้าใจยังร่วมทาง สุดท้ายจะไปถึงจุดหมายที่รวยทั้งทรัพย์และบุญ ข้อคิดสรุป อย่ารอคู่ฟ้าลิขิต จงเป็นคนที่ลิขิตความรักด้วยมือของตัวเอง ด้วยสติ ศีล และเมตตา แล้วเราจะอยู่กับใครก็รวย แม้ไม่มีลอตเตอรี่สักใบ หากเจอคนที่ใช่ ไม่รวยมากแต่มีน้ำใจ บางคนไม่มีทรัพย์แต่มีความเต็มใจ บางคนไม่มีมากแต่มีน้ำใจมาก คู่ชีวิตที่แม้ไม่มีเงินทองพร้อม แต่มีความอ่อนโยน มีเมตตา มีใจแบ่งปัน คือสมบัติล้ำค่าที่เงินก็ซื้อไม่ได้ น้ำใจที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน คือทุนชีวิตที่จะงอกงาม กลายเป็นความมั่งคั่งในใจเราเสมอค่ะ ไม่รู้ทุกเรื่อง แต่พร้อมเรียนรู้ไปด้วยกัน คู่ชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องเก่งพร้อมทุกอย่าง แต่ที่สำคัญคือมีใจเรียนรู้ไม่ทิ้งกันเมื่อผิดพลาด พร้อมเติบโต แม้ผ่านความไม่แน่นอน ความรักไม่ใช่หาคนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือการพากันเรียนรู้และพัฒนา ไปตลอดเส้นทาง ไม่สมบูรณ์แบบ แต่เต็มใจจะเติบโตไปด้วยกัน ความสมบูรณ์แบบคือมายา สิ่งที่มีค่าคือการยอมรับและการไม่ทิ้งกันในวันที่ยังไม่ดีพอ คนที่แม้ยังไม่ใช่ที่สุด แต่มีใจที่จะพัฒนา เขาคือคนที่รักได้ยาวนานที่สุดค่ะ ความรักที่แท้คือการเติบโตของหัวใจสองดวง ที่พร้อมจะอดทน ให้อภัยและเติบโตไปด้วยกัน สรุปปิดท้าย คนที่ไม่รวยแต่มีน้ำใจ ไม่เก่งทุกเรื่อง แต่อยากเดินไปด้วยกัน ยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่มีใจให้เราทุกวัน นั่นแหละคือ คู่ที่อยู่แล้วรวย รวยด้วยความเข้าใจ รวยด้วยใจที่ดี รวยด้วยรักที่ยั่งยืน คำคมธรรมะ คู่แท้ไม่ใช่คนที่มาเติมเงินให้เรา แต่คือคนที่มาเติมบุญ เติมใจ เติมชีวิต ให้เรามีความสุขค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่รัตนาภรณ์ด้วยนะคะ